มาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะกิ่งจะพาเพื่อนๆมาชมในรุ่นของ Mu-x 1.9 Elegant ตัวรองท็อปสีน้ำเงิน Grazia Mica คันนี้เลยค่ะ ราคารถนะคะอยู่ที่ 1,399,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันดีกว่านะคะ ไฟหน้าเป็น Bright LED Projector ที่สามารถปรับระดับสูงต่ำได้แบบอัตโนมัติ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED เช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลย 8 จุดนะคะ ล้อแม็กจะขอบ 18 ค่ะ เป็นลายล้อแม็กแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ รุ่นรองท็อปนะคะ เขาจะให้กุญแจแบบ Genius Entry มาพร้อมกับ Push Start นะคะ สามารถกดที่ปุ่มเบ้ามือจับก็เปิดประตูได้เช่นกันค่ะ สำหรับสีนี้ก็ถือว่าเป็นสีที่สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีใหม่ของเราเอง สีน้ำเงิน Grazia Mica ส่วนด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าค่ะ ที่มาพร้อมกับ Step Sensor Step Sensor ก็คือการทำจังหวะเดินเข้าแล้วก็เดินออกนะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้แบบอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ส่วนไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟ LED แล้วก็จะมีกล้องขนาดถอยหลังนะคะที่ติดมาด้วยนะคะยางอะไหล่จะเป็นล้อกระทะขอบ 18 นะคะ เวลาเติมน้ำมันนะคะ ก็แค่ปลดล็อก แล้วก็สามารถกดที่ฝาถังได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ตั้งแต่รุ่น Elegant เป็นต้นไปเลย เขาจะมีการหุ้มหนังทั้งหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหรือแผงประตูนะคะ ช่องเก็บของก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆด้วยค่ะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะคะ ที่รองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สาย แอร์จะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวาสามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ มาพร้อมกับ multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์ได้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการล็อกความเร็วนั่นเอง เบาะจะเป็นเบาะหนัง Coolmax นะคะ สีน้ำตาล ให้ความเย็นระบายความร้อนได้ดีมากค่ะ ในส่วนของด้านหลังเขาก็จะให้เหมือนปลั๊กไฟบ้านมาเลยนะคะ ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้หรือว่าจะเป็นหนีบผมก็ได้ขนาดไปเที่ยวนะคะ แต่งตัวไม่ทันก็จะอยู่ที่ 150 วัตต์ข้างหลังกว้างสบายนั่งไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ ในตอน 2 และตอน 3 สามารถพับเป็นแนวราบได้เลยนะคะ เผื่อวางของปิกนิกเป็นรถอเนกประสงค์คุ้มค่าและคุ้มราคาประหยัดมากๆเลยค่ะ ในรุ่นของตัวรองท็อป 1.9 Elegant คันนี้ค่ะสำหรับลูกค้าที่มีแผนออกรถนะคะ สามารถทักปรึกษากิ่งได้เลยค่ะ 085-939-3746 ค่ะกิ่งมีแคมเปญสุดพิเศษดอกเบี้ย หรือว่าส่วนลดให้ลูกค้ามากมายเลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย